พอเราเข้ามาแล้วปั๊บ ผมนะอันนั้นได้แล้วนะผมเข้าอันนั้นเกมรู้ ละ เออละละ แล้วก็กดตรงนี้ ผมมือไปนิดนึงเมื่อกี้ผมมือผมมือผมมือ ก็รอมันเราไม่เข้าเกม ก็สร้างรหัส Roblox ของตัวเองด้วย เฮ้ยทุกคน เข้านานอ่ะ
ในเมื่อคลิปที่แล้วมีคนกดใจครบ ห้าพัน คนตามที่ผมสัญญาไว้ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่น obby ที่ทุกครั้งที่คุณผ่านหนึ่งก้าวความยากจะถูกทวีคืนเฮ้ยทวีคูณขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมเล่นมาจนถึง สาม ด่านสุดท้าย แล้วมาดูกันว่าความยากแต่ละดับมันจะยากกว่าที่คุณคิด
เฮ้ย คันจังวะ
อันดับที่สามความยากระดับโอลิมปิก อันดับนี้ยังพอโอเคอยู่ครับ ไม่ยากมาก ผมเล่นไม่ถึง สิบนาทีผ่านแล้ว
เข้าใหม่
ถ้ามันไวเกินจนเกิดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมจะ slow คลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งพอผ่านจากนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อกันที่อันดับที่สองนะครับ ความยากระดับ Unreal ปึ๊บฟับปึ๊บฟับเอ้าเรียบร้อยเฉยเลย ซึ่งด่านนี้ผมว่ามันยังไม่ยากมาก เพราะผมใช้เวลามากกว่าด่านที่แล้วแค่ สอง นาทีเอง นั่นก็คือ สิบสอง นาที
กดนี้ แล้วก็สร้างของตัวเองมาเลย เข้ามาเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้คนกดตรงนี้นะ ให้เราเข้าตรงนี้ Google Play Google เลยนะ เข้า Google แล้วก็ เสิร์ชหาแล้วก็พิมพ์ที่เราพิมพ์ไปนะ พิมพ์ที่เราพิมพ์ไป พิมพ์ที่เราพิมพ์ไปปุ๊บใช่ไหม มันก็จะ พอเราเข้ามาแล้วปุ๊บเราก็กดกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ในช่องเขา ลิงก์อยู่ใต้คลิปมั้ง หรือดูเขาก็ได้นะ
จะเป็นแบบนี้นะ
ดูเขาก็ได้
แล้วก็กดอันนี้นะ
ทีนี้
แล้วก็ แล้วก็กดเปิด
กดเข้าไป เข้าไปอันแรก
แล้วก็กดอื่นๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็กดอันนี้
แล้วก็กดติดตั้งอันนี้ด้วย
กดอันนี้กด อันนี้กดปิด
โอเคนะครับก็กด
นี้นะนี้เหมือนเขานะ
กดเหมือนเดิม
กดแบบนี้
โหลด
กดต่อไป
โหลดต่อไป
ดีเซตกิเตนมากิโกตุเกตุกิตุเต มันไม่รู้นะอันนี้มันทำยังไง เออ เขาทำมันเป็นแบบนี้ใครจะไปรู้อ่ะ เออใครจะไปรู้เนาะ ใช่ไหม
ติดตั้ง
ใครจะไปรู้อ่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อะไร มันคืออะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยอะไรไม่รู้ ก๊อปปี้ของมันไม่รู้เนี่ย ของเขาอะ เอาของคนอื่นแล้ว คนนี้ไม่รู้เรื่องของคนนี้
ใช่ครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ Blue Lock Rival นะครับ
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะผมก็จะมา
เป็นสคริปต์ Lightning Bolt วี สี่ นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตใหม่หลายฟังก์ชันเลยนะครับ เราก็ไปดูในเกมเลยนะครับผม
ผมอยาก
อันแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น Teleport to Ball เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันที่สองก็จะเป็น ชื่อปลอมนะครับ แล้วก็ ล้างอวตารของเรานะครับ นี่ครับมันก็จะแหลกนิดหน่อยนะครับ ถ้าเข้าไปในแมตช์ต้องกดหนึ่งทีนะครับ มันจะเปลี่ยนชื่อข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้การคน report เราได้นะครับ ก็ตรงนี้มันจะ ชื่อเรามันจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนชุดของเราด้วยนะครับ
คนนี้เขา
อันนี้ก็จะมันจะรี
ดูคนนี้แล้วกัน โอ้ จะนอนแล้ว
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ Roblox กันเช่นเคยนะครับ โดย map ที่ผมจะมาแจกในคลิปวิดีโอนี้เป็นทางด้านของ map Blue Lock Rival นะครับผมก็ สำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งในคอมและก็ในมือถือเลยนะครับทุกคนเนี่ยเอาสคริปต์ไป run นะครับมันก็จะมีให้ขึ้น get key นะทุกคนก็ get key ง่ายนิดเดียวนะครับ
กดเข้าลิงก์เขาไปเลย ง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียว
นี่ครับเห็นตามผมเลยครับ
นี่แล้วก็กดตุ่มสีแดง กดตามเขา กดเข้าไปนะ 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 แล้วกดสีเขียว คือการล็อกอิน การล็อกอิน
ไปนะ
ไม่รับ การล็อกอินมาปุ๊บ เลื่อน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  เลื่อนหาเลื่อนหาเลื่อนหา เลื่อนหา เฮ้ยเดี๋ยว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 
ผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำให้อันหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ สองปีนะอันนี้
บู บูล็อก
ได้จริงนะ
ไม่มี
และ และและก็กดอันนี้นะแจกโปรคาร์พกิ้ง
มัน
เวอร์ชันล่าสุด สี่จุดแปดจุดเก้า สามจุดหนึ่งนะ โหลด
เฮ้ย
มาใหม่จากตรงนี้นะ
แปลกๆว่ะเฮ้ย
แล้วก็กดอันสีฟ้าครับ
ทุกคนว่าแปลกปะ
แล้วก็กดอันนี้นะดาวน์โหลด
มันมันแปลกๆอะ
แล้วก็กดรายละเอียด
เดี๋ยวเว้ย
ข้างบนนะ
เอาเอาเอา หัวตัวแล้วนะ
แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จเลยนะครับ
เฮ้ยทุกคน แปลกๆแหละไอ้จี ไม่ใช่แล้วมันมันซื้อ ไม่ใช่คนนี้เอา เมื่อไหร่จะเจอวะทุกคน
Netflix ราคาแพง อี เอส Media บริการจำหน่าย Netflix ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็แอปพรีเมียมต่างๆอีกมากมาย มีระบบสแกนจ่ายเงินเข้าภายในเสี้ยววิสนใจกดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
แบบนี้
เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับ
เนี่ยคนเนี้ยแหละ มันทำยากอ่ะเขาไม่สอนทำด้วยอ่ะ คนเนี้ย พิเศษอูสมบัติ อูอีกูจะว่าจะบัก
ถ้าคุณเสร็จแล้ว
อืมอืม
ก็ให้
โอ้สมบัติ
คุณ
โอ้สมโอ้โอ้ น่า ดูดูมัน ดูมัน วิเศษเออสมบัติ มีไม่ถูก แล้วก็กดดาวน์โหลด นี้นะทุกคน ก็กดรายละเอียดแล้วก็กดเปิดกดอันนี้ โอ้โหไม่ใช่แล้วไปนอนแล้วเนี่ยกูเนี่ย กูจะไปนอนแล้วเนี่ย เอ้ย บล็อกเลย
และแล้วก็
มันทำไงเนี่ยเนี่ย
คนทุกคน
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำใหม่นะทุกคน
และทุกคนก็กดติดตั้ง และก็
ก็เสร็จแล้วนะให้พิมพ์ตามผมเลยนะทุกคน พิมพ์ตามผมเลย อาจจะเยอะเลยนะ เพราะว่าผมเขียนไว้ในสมุดผม อาจจะเยอะนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลยอ่ะทุกคน เขียนตามเลยนะ เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น หนึ่ง แล้วก็เลขหก หกแล้วก็ตัวนี้นะทุกคน แล้วก็ ก็แล้วก็ตัวนี้ ก็เลขเจ็ด เลขสองเลขสอง แล้วก็โอ ก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ เก้าแล้วก็ เอแล้วก็ หนึ่งเก้า สี่สามแปด สี่สามแปด กดตัวนี้ มันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้ โอ้ นิดหน่อย โอ้นิดหน่อย นิดหน่อย สมาธิกาลาเทระ สมาธิยาวิ ตาโต เดี๋ยวผมไปไหนก่อน กดเข้า Google Google ก่อนนะ กดเข้า Google Google
เฮ้ยใครวะ
ปอนอปอนอ นี่สิคน ยัง เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้ก่อน ก็เปิด นี่ นี่เข้าไปก็รอห้าวิ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ เออ ก็รอ รอมันรอมันรอมัน ไม่ต้อง ไม่ต้อง สนใจ แล้วก็กดเข้าไปอันแรก แล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลย นี้ไปเรื่อยๆ เออ ก็ดูทำอะไรรอไปก่อนนะ
เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ครับเราจะ
แล้วก็ผมก็จะเข้าคนนี้ เห็นคนนี้แล้วก็กดเข้าคอมเมนต์ก็กดอ่านเพิ่มเติมก็ เลื่อนแล้วก็กดเข้าว่าสคริปต์แบบในคลิป กดเข้าไป มันมันคัดลอกลิงก์ไม่ได้ผมก็เลยทำแล้วก็กด แล้วก็กด พิมพ์ อะไรก็ได้ ผมพิมพ์ใจแล้วก็กด กดเยี่ยมกดกดไลค์แล้วก็กดสีเขียว กดติ๊กถูก
อ้าว
ว่าเราเป็นมนุษย์ไหมแล้วก็เลื่อน แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน พอเราเห็นอันนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้เรากดแตะขาเตะเตะแตะตรงไหนก็ได้แตะแบบนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้ให้เราเกะกดแตะค้างแตะ แตะค้างแบบนี้ โอ้ย แตะค้างอันนี้แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็เลือกทั้งหมด แล้วก็กดคัดลอก คัดลอกไป กดตรงนี้คัดลอก เราเลื่อนไง นี่โอ้ยกูรำคาญหมาเห่าจริงเว้ย ไอพวกนี้ไม่เกี่ยวเอ้ยกูคัดลอกอันนี้โง่ อู้ โง่ไอ้เหี้ย ก็เข้ามาจริงๆเนาะ กู บ้าตายแต่ละวันอี
ถามได้
อุ้ย ทำไม อืม ก็ กดอันนั้นแม่งไปเลย ตรงนี้กดตรงนี้ ช่างช่างมัน ผมรำคาญอ่ะ รำคาญมาเหรอ นิวทำการบ้านเละจัง
โอ้ยทำตั้งแต่เรียนแล้ว
ทำแล้วโอเค เนมก็ทำแล้ว เนมก็มา ก็รอมัน บอนอตบอนอ รอมันให้มันเสร็จทุกอันเลยนะ ของผมก็ใกล้เสร็จไปที่เรียบร้อย อ่าเสร็จแล้วนะ
ทำไร
ก็ให้เรากดสีม่วงๆตรงนี้ กดไป อ่าเป็นที่เรียบร้อยเสร็จที่เรียบร้อยรอห้าวิเหมือนเดิม ก็กดกดสีขาว เด้ง ถ้ามันเด้งไว้หน้าอื่นให้กดตรงนี้แล้วก็กด copy ไปเลยเป็นไง เป็นไงเป็นไง เดี๋ยว Roblox ผมอยู่ตรงนี้ เข้า Roblox
คนดูดิมาหาเรื่องว่ะ
นานา อามินายูวะดินะวินะดุนู ก็เราเข้าไปไปนะ คลิปนี้นานมาก ผมกลัวทุกคนจะเลื่อนผ่านอ่ะ อืม ผมเรื่องมาก ใช่ไหม นี่แล้วก็กดกดไปตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ก็เอาที่เราคัดลอกแล้วกดสีฟ้านี่แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็นี่
โอ้โอ้
เอาที่เราคัดลอกบูล็อกอันนั้นมา ตรงนี้กดตรงนี้
ไอ้ไอ้นี่แกล้ง
นี่ตาเลี้ยว
อย่างแรก
โอ้โนรอเนาะ อันนี้ให้เราใส่อะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ ขอแปลภาษาก่อน T E Y T E Y ทุกคนแปลว่าอะไรก่อน T E Y T E Y
เล่นมองเห็นไม่ได้ โอ้
แล้วก็ ให้เรา เข้า ใน Google นะ ก็เอาที่เราคัดลอกมา มาใส่ ก็กดที่อันหนึ่ง อันที่หนึ่ง
ทำได้
นี่ก็เป็นแบบนี้ ก็รอ เฮ้ย เก่งเลย ก็รอนะ ขอให้มันติ๊กถูกแบบนี้ ก็คือเสร็จก็เป็นแบบนี้ ให้เราดูมันให้ทำอะไรเปล่า กดตรงนี้ กดตรงนี้เปล่า เออ บอกให้ใส่อีเมลเรา ให้ใส่ Gmail เรา กด ใส่ของเราไปเลยนะ อันนี้มันทำยังไงไม่รู้เรากดไป Discord ดีกว่า น่าจะดีกว่า ผมทำไม่เป็นด้วยงานเนี่ย ผมเพิ่งทำสคริปต์มันนี่ไง
ได้ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ทุกคน
ได้ครับ
กดติ๊กถูก ให้พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ทุกคน เราไปเอาคีย์
แอปแล้วครับ
คีย์ของคนอื่นดีกว่านะ ว่า ว่า คีย์ของใครวะ เอาคีย์ของคนนี้
ไอพีเพื่อน
เมก้าสามหกเก้า มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์
มันก็เล่นกีตาร์ล็อกเหมือนกันนะ
ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องลัคกี้ซีกัน
ไอเนี่ย อืม
วันนี้พี่จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับ map Blue Lock นะครับผมก็เป็น map ที่คนนิยมเล่นกันในตอนนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าหน้าตาสคริปต์จะเป็นยังไงนะครับก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสคริปต์ที่พี่จะมาแจกในวันนี้เลยนะครับผมก็เปิดมานะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับที่ข้อของผู้พัฒนาหรือว่าติดตามอัปเดตนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปได้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันในการเล่นต่างๆนะครับผมนี่มี auto ต่างๆเลยนะครับผมในการฟาร์มนะครับผมสตรีม
อืม อืม ไม่วะเฮ้ย ไม่เอาอะคลิปฟรี อันนี้อันนี้
กับ Netflix ราคาแพง อี เอส Media บริการจำหน่าย Netflix ราคา
ที่เราล็อกลูกบอลนะครับผมเนาะโอ้โหอยู่เฉยๆวาร์ปโอ้โหอยู่เฉยๆวาร์ปอะไรเนี่ยวาร์ปเข้าโกเลยเหรอยังไง ตอนนี้ครับผมเรามีแจกนะครับผมในเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นคนไทยเราทำนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะ ตัวนี้ไม่มีคีย์นะฮะและนี่นะฮะก็คือฟังก์ชันมันนะครับผม
ไม่มีคีย์ เยสไม่มีคีย์ว่ะทุกคน กดนี้ กดกดพิมพ์อะไรก็ได้ผมชอบกดพิมพ์หัวใจว่ะ
อย่าเลยอย่าทำแบบนี้นะโยม
แล้วก็กดสีเขียว กดกลางกระบาดตรงนี้
อย่าเลยอย่าทำแบบนี้นะโยม
กดสีเขียว กดสีเขียวตรงนี้ กดไปปุ๊บแล้วก็กดที่ถูก
มา มาดิ
แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ตัว ตัวละ เอาเฮ้ย
แล้วก็กดเหมือนที่เดิม
เฮ้ย เอ้ย
กดตรงเดิม
วัดไตรปิฎกพระ วัดไตร
คัดลอก คัดลอกคัดลอกปุ๊บ เอาเกม Roblox ข้อนี้เลย ไม่มีคีย์แต่ผมไม่ได้ใส่คีย์แล้ว ผมใส่คีย์ไปแล้วไง
ก็มีทำอย่างนี้ อย่าโกง
ก็รอให้คีย์เรามา เฮ้ยเราก็รอให้ตัวรันเรามา ตัวรันรู้เลย ของดีของทุกคนของพวกเรา
แขนยอมรับแล้ว
ของพวกเราของดีของพวกคน
แน่ แกง แกงกุหลาบแน่
ก็กด กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ นี่มาเร็ว
โอ้โห โอ้
สคริปต์
โห
คลิปมาแล้วทุกคน
ขอโทษ
ไปทำกันได้ดู